สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
บอกว่าไหนคนอ่ะเดี๋ยวคนอื่นไม่แปรงฟัน
สำหรับมื้อนี้ พังพวยสิพามา
โอ้
อ่าฮู้จักกับร้านประภาคาร
ไออิดเนี่ยไปว่ามันเป็นแต่เล็กนะเปิ้ล
ร้านอาหารประภาคาร
มันเป็นมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย
แหลมบาลีไฮค่ะ
เราตักน้ำมามันกินอ่ะมันเห็นแก้วอ่ะ
ผู้ใดมากกะ มาผู้ใดมาเที่ยวพัทยาก็มากินเด้อร้านอาหารอยู่ตรงแหลม
มันไม่กินเลยมันทิ้งเลย มันเห็นมันมองแก้วก่อนเลยนะ
บาลีไฮนะคะอยู่ตรงประภาคารสูงๆนะคะประภาคาร
ตั้งแต่เล็กแล้วที่มันรู้ภาษา ก็มองก็มีรอยจุดทำนิดนึงมัน
นี่นะคะประภาคารสูงๆตรงแหลมบาลีไฮนะคะ
เป็นมาจากอะไรกันนะเจ๊เปิ้ล
เพราะว่าสามีดิฉันก็เฮ็ดงานอยู่นี่คือกันนะคะ
แล้วมวยอีมันเป็น
กะ
ไข่มันเนี่ย
นี่ค่ะ
มันเป็นมันเอง
อันนี้เป็นแม่ครัวนะคะ ตอนเช้า
เราก็ถาม
เป็นป้าเปิ้ล นะคะ คนนี้ค่ะ แก่แต่เกาค่ะ ฉายา ฉายาของเธอแก่แต่เกาค่ะ ลูกค้ามาถ้าลูกค้า complain หรือว่าไม่พอใจอะไร เคลียร์กันได้หลังครัวนะคะ
คุณแม่ผมเองครับ แรง แม่คุยหน่อย เร็ว
ชีจะไม่ค่อยพูดนะคะ แต่ว่าชีจะต่อยหนักนะคะ และอันนี้เราก็จะบุกเข้าไปในครัว แล้วก็มาเจอคนนี้เลยค่ะ เป็น กุ๊กใหญ่ที่นี่ พี่เดย์นะคะ
อ๋อสวัสดีจ้า
มันจะมันอาจจะย้อนแสงนิดนึง แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ย้อนแสงก็มองไม่ค่อยเห็นเพราะพี่เดย์ดำเพราะพี่เดย์ตัวดำค่ะ นี่นะคะพี่เดย์ค่ะ ถ้ามาทานอาหารที่ร้านประภาคารนะคะ อยากได้อาหารรสชาติไหนบอกพี่เดย์ได้ แต่ถ้าไม่พอใจอะไรยังไงคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเคลียร์กับพี่เดย์ข้างห่ลังนะคะ
ใช ใช่ อาหารไม่สดรสชาติเพี้ยนเปลี่ยนได้มีปัญหาคุยกันในครัว
ค่ะ มีปัญหาอะไรเช็คอินหลังครัวนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ค่ะ คุณยายนะคะ
อะไรคะ
คุณยายก็ ทำงานที่นี่ทั้งเช้าเช้าเนาะ คุณยายเข้าเช้านะคะ เป็นแม่ครัวตอนเช้า นะคะ เห็นอายุเยอะอย่างนี้ทีเปรี้ยวนะจ๊ะทีแบบว่า ยิ่งกว่าแบบว่า วัยรุ่นยี่สิบปีอีก คุณยายค่ะนะคะก็อย่าลืมมาทานอาหารกันที่ร้านประภาคารนะคะ มาทานก็ถามหาก็ได้นะคะ พี่เดย์หรือว่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามหาได้ ในครัวก็มีน้องอีกหนึ่งคนที่ทำงานอยู่ข้างในครัวนะคะ อันนี้เป็นเด็กใหม่นะคะ น้องเขาก็ทำอยู่ข้างในครัวเป็นฝ่ายอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าเตาอยู่หน้าเตานะคะ นะคะ แล้วก็
อย่ามอง
ทำครัวจะพาเดินไปดูนะคะ
นี่
มีบรรยากาศภายนอก
ต้องยืน ตวงน้ำมันนี่มันกำลังไม่ดีกำลังสู้มันไม่ได้
คุณต้นหอมค่ะ <laughs> พนักงานเสิร์ฟนะคะ ใครที่มา ทานอาหารที่ร้านนภาคาก็จะเจอเธอได้ที่นี่ ต้นหอมค่ะ เป็นสาวอะไรนะ สาวอะไรวะ สาวสุรินทร์ปะ สาวสุรินทร์นะคะ และนี่ก็น้องใหม่นะคะ นี่ นี่เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ น้องใหม่ ใครมาทานอาหารที่ร้านนี้ก็จะเจอนะคะ อันนี้สามีดิฉันเองค่ะ ใครต้องใครมาทานอาหารที่นี่ก็จะเจอหมดทุกคนนะคะ บรรยากาศรอบร้านเป็นทะเลนะคะ ปิ๊งปิ๊งทะเลสวยๆนะ มีโต๊ะติดนั่งติดริม นี่นะคะ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูตรงโต๊ะที่นั่งตรงริมนะคะ นี่นะคะบรรยากาศภายในร้านมีต้นไม้ร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ โต๊ะตรงนี้จะมีประมาณห้าหกตัวนะคะ นั่งติดกับชายทะเลเลย สวยมากเป็นวิวทะเลที่สวยมาก เพื่อนๆชาวเอซีซ่าชาวอากาซ่าจะมากินกัน ถือว่าบ่อยนะ มีคนมากินหลายคนแล้วก็ติดใจในรสชาติอาหารแล้วก็บรรยากาศนะคะ อุ้ยยังไม่หมดค่ะ ดิฉันจะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ อันนี้สามีดิฉันอืมรักที่สุด <laughs> อันนี้ก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่ทำงานที่นี่ อันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟน้องบอมนะคะ แล้วคนนี้เป็นน้องน้องเอ็มทำงานในครัวนะคะ อยู่หน้าเตานะคะพอมาเจอกับน้องเอ็มได้น้องเอ็มเป็นสาวประเภทสองที่น่ารักน่ารักคนหนึ่งแต่ตะกี้เป็นสามีเธอมาพร้อมกัน
ว้ายไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอคะ น้องเอ็มยังโสดค่ะ <laughs> โอเค ถ้ามาก็มาคุยกันได้เนี่ยค่ะ มาคุยกันได้หมดทุกคนเลยที่ที่อยู่ในคลิปนะคะ พูดคุยกันได้หรือว่าติชมอะไรก็ได้นะคะ แต่สำหรับเอ่อ service อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าพนักงานเสิร์ฟน้อยนะคะ โอเค ว่างๆ ใครมาเที่ยวพัทยาก็มาเที่ยวมากินนะคะ มากินอาหารที่ร้านนภาคานะคะ รสชาติอาหารเลิศเวอร์ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ